ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ผู้ร้ายแห่งภัยพิบัติ เพื่อจัดการโปรแกรม Star Cycle ในช่วงยุคสมัยแต่ละยุคสมัย ผู้ดูแลสามคนจะลงมาจากท้องฟ้า ในหน้ากากของผู้ส่งสารจากสวรรค์ หนึ่ง คือผู้ส่งสารของเทพเจ้าแห่งระเบียบและอำนาจ เขาเป็นผู้จัดการรูปแบบระบบ Star Cycle เขารับผิดชอบในการจุดเพลิงและดูแลมันจนกว่าจะดับลง อีกหนึ่ง คือผู้ส่งสารของเทพเจ้าแห่งความยุติธรรมและการพิพากษา เขามีหน้าที่รับผิดชอบในการช่วยเหลือและกำกับดูแลจัดการรูปแบบของระบบ Star Cycle ในขณะเดียวกันก็นำความเสมอภาคและการตัดสินมาสู่โลกนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีผู้ส่งสารของเทพเจ้าแห่งอิสรภาพและการสร้างสรรค์รับผิดชอบในการนำการเปลี่ยนแปลงและความหวังมาสู่โลกนี้ ผู้ดูแลทั้งสามต่างก็มีบทบาทเป็นของตัวเอง พวกเขาพึ่งพาซึ่งกันและกัน และรักษาสมดุลกันและกัน เฮ้ เธอไม่ได้สูญเสียความทรงจำหรอกหรอ เธอพูดไม่รู้จบเกี่ยวกับเรื่องที่ไร้สาระมากมายได้อย่างไร หือ ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่เมื่อเห็นนายทำให้ฉันนึกถึงเรื่องเหล่านี้ เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าตำนานของผู้ส่งสารของพระเจ้าทั้งสามนี้มีอยู่ในทวีปอื่นเช่นกัน คำว่ายุค ฉันได้ยินซานพูดถึงมันในรอบที่แล้ว ตามบันทึกของไทหยวน การรุ่งเรืองและการล่มสลายของทุกอารยธรรม เรียกว่ายุคสมัย ตามบันทึกของไทหยวน วันที่ดาราปัจจุบันคือยุคที่สี่สิบเอ็ด เรื่องราวทั้งหมดนี้เกี่ยวกับผู้ส่งสารของพระเจ้า เธอได้ยินมันมาจากไหนงั้นหรอ เนื้อหาข้างต้นมาจากการรวบรวมใหม่ของเทพนิยายโบราณในทวีปตะวันออก ฉบับประกอบสำหรับเด็กจัดพิมพ์โดยสำนักในปีที่ เก้าร้อยสิบสอง ของปฏิทินดารา หนังสือเล่มแรกที่อาจารย์ของฉันเคยให้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เนื้อหาเกี่ยวกับยุคสมัยและผู้ดูแลจากหนังสือสำหรับเด็กเล่มนั้นงั้นหรอ ไม่ ฮึ นั่นคือสิ่งที่อาจารย์พูด อาจารย์ก็พูดกับฉันอีกด้วย เอิม มันคืออะไรกันนะ เธอคงไม่จะบอกฉันว่าเธอไม่สามารถจำในช่วงเวลาตอนนั้นได้ใช่ไหม ใช่แล้ว ฉันจำไม่ได้ ดี ดี เธอคือตัวละครที่พระเจ้าส่งมาเพื่อบอกเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องเล่าให้ฉันฟัง ซ่งหยุนเสียน ฉันหิวแล้ว รออีกหน่อย รอจนกว่าเราจะพบกับหลานคุณและคนอื่นๆ เฮ้ย ฉันจะงีบแล้วนะ เรียกฉันเมื่ออาหารพร้อมก็แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งหลับสิ ให้ตายเถอะ พระเจ้าผู้หลับไหลองค์นี้หลับไปอีกครั้ง ลืมมันซะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม้ว่าเธอจะไม่ได้หลับไหลด้วยพลังวิญญาณเช่นนั้น ก็ไม่มีทางที่จะเลียนแบบนายพลดวงดาราวิญญาณของเธอได้ รอและหาทางในภายหลังแล้วกัน โฮสต์ของโจจู แปลก แปลกมาก บรรพบุรุษผู้เป็นเทพลึกลับ หมาน้อยผู้โง่เขลา การผสมผสานที่แปลกประหลาดนี้ต้องการจะทำอะไรกันแน่นะ บรรพบุรุษระดับพระเจ้าและประสาทสัมผัสของเด็กนั่นคมชัดเกินไป ฉันไม่สามารถติดตามอย่างใกล้ชิดไปกว่านี้ หิวน้ำมากเลย อดทนอีกสักหน่อย นักรบผู้กล้าหาญแห่งเมอร์แมนได้ออกตามหาน้ำเพื่อพวกเราแล้ว หืม เอ๊ะ อย่ากลัว ฉันเอง Star Solution Slide กลายเป็นเจ้าชายหลานคุณ ขอขอบคุณเจ้าชายหลานคุณที่มาช่วยเหลือ เมอร์แมนจะเป็นพันธมิตรกับชนเผ่าแคนยอนที่ยิ่งใหญ่ของเราเสมอ ด้วยความยินดี ฮ่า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  มั่นใจได้เลย ฉันจะพาทุกคนกลับไปยังหมู่บ้านของคุณในหุบเขาอันยิ่งใหญ่แห่งนั้น ยังไงก็เถอะ นายท่านยังไม่มารวมตัวกับเราอีกหรอ เขาเป็นชายที่แข็งแกร่งจากเผ่ามนุษย์ที่ทำงานร่วมกับฉันเพื่อช่วยเหลือพวกคุณทุกคน โห ถูกต้อง เอ๊ะ หืม นี่ไม่ดีแล้ว ทุกคนรีบกระจายตัวออกไป ปึ้ง นายพลดวงดาราวิญญาณเอาบิง ฟุบ แย่แล้ว มันคือสัตว์ร้ายที่ซุ่มซ่อนอยู่ในทะเลทราย วิ่ง ตึง เอ๊ะ ดังที่ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่กล่าวว่าอารยธรรมคือต้นเหตุของภัยพิบัติอย่างแท้จริง ไม่ อย่า เอ๊ะ ไม่นะ อา ฟุบ เร็ว เด็กๆตามมาไวๆ อ่า รอก่อน โอ้ ไม่นะ อย่านะ ช่วย ช่วยด้วย ฟุบ ชุบ ตึง หืม เอ๊ะ นี่คือ ทุกคนโอเคไหม เอ๊ะ เสียงนี้มัน พี่สาวที่เมา ว้าว พี่สาวที่เมา ช่วยเราไว้ ฟุบ ยะ ปืนใหญ่มังกรคำราม เอ๊ะ อะไรกัน ฟุบ โอ้ ไม่นะ ฉันใช้สิ่งนี้จนเป็นนิสัย ฉันลืมไปเลยว่ากำลังใช้นายพลดวงดาราวิญญาณเอาบิง แย่แล้ว ฟุบ เอ๊ะ นี่มันอาวุธอะไรเนี่ย นั่นคือใคร กลับมา ฟุบ โย่หลานคุณ นี่คือท่านศักดิ์สิทธิ์ เอาบิงสีเขียว ดังที่คาดหวังจากท่านศักดิ์สิทธิ์เลย